สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสุภสิงห์อริยสิงห์ครับ
และดิฉันการ์ตูนสุกุลตามิสัทธาค่ะ พบกับเราสองคนในรายการสูงวัยวาไรตี้ค่ะ
รายการที่จะช่วยคุณออกแบบชีวิตก้าวสู่ Smart Life ไปด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทางช่อง ALTV หมายเลขสี่นะคะ หรือสามารถรับชมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ค่ะ
วันนี้นะครับจะชวนคุณผู้ชมนะครับไปแพ็คกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าพิชิตยอดภูในช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับอีกทั้งการเตรียมความพร้อมกับท่ากายบริหารป้องกันอาการเข่าเสื่อมสำหรับคุณผู้ชมสูงวัยที่ต้องการเดินป่าหรือว่าพิชิตยอดภูกันครับ
จากนั้นนะคะไปพูดคุยกับสูงวัยที่เป็นไอดอลท่านหนึ่งค่ะ ถึงแม้จะอายุ หกสิบ ปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังชื่นชอบการเดินป่าเป็นชีวิตจิตใจเลย จากนั้นเราจะไปดูกันที่เรื่องอาหารที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของวิถีชีวิต และความรักที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นอย่างข้าวแห้งปูล้อค่ะ
ไปติดตามชมเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในสูงวัยวาไรตี้ครับ
คุณเดียวคะช่วงนี้นะคะ ดินฟ้าอากาศก็เป็นใจซะเหลือเกินนะคะ อุทยานแห่งชาติหลาย ๆ ที่เนี่ยตอนนี้ก็ทยอยเปิดให้เราสามารถเดินไปพิชิตกันได้แล้วนะคุณเดียว ปีนี้มี plan จะไปพิชิตภูเขาที่ไหนไหมคะ
โอ้อยากจะลองเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็อย่างเช่นภูกระดึงที่จังหวัดเลยนะฮะแล้วก็จะมีที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับดอยหลวงเชียงดาวนั่นเองครับ
โอ้โห คุณเดียวคะพูดถึงภูกระดึงขึ้นมาน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เรียกว่าเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ฮิตสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็เป็นที่เริ่มต้นอย่างดีเลยสำหรับคนที่ตัดสินใจอยากจะเดินป่าค่ะ ระยะทาง ห้าจุดห้า กิโลเมตรก็จริงนะคะ หลายๆคนบอกว่าอาจจะมีความชันอยู่หลายๆจุดเลย แต่ว่าก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกตลอดทางนะคะ รับประกันเลยค่ะ ใครที่อยากเริ่มต้นนะมาภูกระดึงก่อนเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ใช่เลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเดินป่าขึ้นภูนะครับที่ภูกระดึงจังหวัดเลยถือว่าเหมาะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุนะครับต้องการพิสูจน์ตัวเองในการพิชิตยอดภูนะครับก็ไปที่นี่นะครับแล้วเขาก็มีบอกกันด้วยนะครับสำหรับอยากจะพิสูจน์รักนะถ้าขึ้นภูกระดึงได้สำเร็จแล้วไม่ทะเลาะกันนะคุณเตรียมแต่งงานกันได้เลย
ค่ะ โอเคค่ะคุณเดียวถ้างานถึงเราจะไม่ใช่คู่รักกันแต่ว่าจูงมือกันไปเที่ยวแบบนี้คุณเดียวก็ต้องดูแลตุนดีๆไม่ใช่ปล่อยตุนทิ้งไว้กลางทางนะคะ
อ่า จะไม่ให้ทะเลาะกันซะก่อนนะครับผม
ค่ะ
และนอกจากนี้แล้วนะครับนอกจากภูกระดึงนะครับก็ยังมีดอยหลวงเชียงดาวนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ก็น่าเที่ยวไม่แพ้กันเลยนะครับที่นี่นะครับบอกได้เลยนะครับว่าสูงเป็นอันดับสามของประเทศไทยนะครับระยะทางเดินทางนะครับไปกลับแล้วสิบห้ากิโลเมตรตลอดเส้นทางถือว่าสวยมากๆมีดอกไม้ป่าที่หายากนะครับ
หลายๆคนบอกว่าถ้าสามารถพิชิตดอยหลวงเชียงดาวได้นะคะ ก็เหมือนกับจบปริญญาตรีหลักสูตรการเดินป่าเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ดอยหลวงเชียงดาวเพิ่งได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งใหม่ของโลกค่ะ ยิ่งทำให้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางนะคะ ที่นักเดินป่าทั่วโลกเนี่ยอยากจะมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับฟังพวกเราพูดกันมาถึงขนาดนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะอยากขึ้นดอยนะครับอยากจะไปเดินป่ากันบ้างแล้วนะครับทีนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปพวกนี้ต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้พร้อมซะก่อนนะครับและวันนี้นะครับผมก็มีคลิปสอนกายบริหารป้องกันอาการเข่าเสื่อมนะครับสำหรับคนที่อยากจะขึ้นภูนะครับสำหรับคนที่อยากจะเดินป่านะครับก็เตรียมความพร้อมกันได้เลยนะครับตอนนี้หาเก้าอี้แล้วก็ดูคลิปกันได้เลยครับ
แค่เก้าอี้ตัวเดียวก็ป้องกันข้อเข่าเสื่อมได้สี่ท่าสามนาทีมาเริ่มกันเลย มาป้องกันข้อเข่าเสื่อมด้วยเก้าอี้กันจับเวลานะครับเริ่มเหยียดยืดนะครับ ขาขึ้นนะครับช้าๆเหยียดยืดนะครับมือประคองไว้ที่หน้าขาได้ครับเหยียดยืดยืดอกหลังตรงนะครับ อ่าดีครับเหยียดไม่ต้องรีบเหยียดยืดนะครับให้ขนานกับพื้นนะครับขาเหยียดยืดกระดกไปเท้าขึ้นนิดนึงออกแรงเกร็งที่หน้าขารู้สึกไหมครับ
ค่ะ รู้รู้สึกเลยค่ะตึงตึงที่หน้าขาค่ะ
อ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากคราวนี้เราจะลองให้หนักขึ้นนิดนึงนะครับอ่าขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงนะครับค้างไว้นิดนึงลงขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงนะครับลงขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงลงขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงตัวตรงๆขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงลงขึ้นแล้วค้างไว้นิดนึงลง ขึ้นค้างไว้นิดนึง
โอ้รู้สึกเลยค่ะอาจารย์
อ่า ขออีกสองเที่ยวอีกสองเที่ยว
รู้สึกเลยค่ะว่าตึงมากเลยอ่ะอืม
เยี่ยมมากกระดกไปเท้าอ่าคราวนี้ท่าที่สองครับ
ค่ะ
เราเหมือนเราเดินย่ำเท้ามือประคองที่เก้าอี้นะครับหลังเหยียดยืดนะครับอ่ายกขึ้นนะครับไล่
ค่ะ
ครับยกขึ้นนะครับเดินนะครับพยายามช้าๆไม่ต้องรีบนะครับอ่าขึ้นนะครับตัวตรงๆยืดอกหลังตรงมือประคองไว้อ่าดีครับอ่า พอเราได้เราลองเหยียดยืดนะครับ นะครับยกเข่าเหยียดขายกเข่าเหยียดขา ยกเหยียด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 ยกเข่าพร้อมเหยียดขายกเข่าพร้อมเหยียดขา ยกพร้อมเหยียดยกพร้อมเหยียด
อ่า
ยกพร้อมเหยียดเป็นยังไงบ้างตอนนี้
โอ้ย รู้สึกว่าเราเก่งหน้าท้องนะคะอาจารย์
ใช่เพราะเรามีการพับตัวด้วยนะครับอ้าวมาอีกสองครั้ง
อ่า
อ่าโอเคคราวนี้นะครับ
อ่า
เท้าวางนะครับกว้างวันช่วงไหล่มือประคองที่เก้าอี้ครับ
ค่ะ
ดันตัวผลักตัวลุกขึ้นยืนนะครับด้วยมือลงนะครับย่อสะโพกนะครับขึ้นนะครับช้าๆไม่ต้องรีบลงมือประคองก่อนนะครับ ขึ้นมือดันนะครับลงมือประคองที่เก้าอี้ ขึ้นมือดัน ลงมือประคองที่เก้าอี้เข่ากับเท้าพยายามไม่ชี้ตรงไปด้านหน้านะครับตลอดเข่ากับเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าตลอด ขึ้น นะครับไม่ต้องรีบ <laughs> ดี ขึ้น นะครับไม่ต้องรีบ
โอ้ย แค่ แค่นี้ก็เหนื่อยนะ
ขออีกครั้งเดียวขึ้น
แค่นี้ก็เหนื่อยนะอาจารย์
ลงใช่ครับอ่าลุกขึ้นอ่าถอยหลังมา นะครับมือประคองที่เก้าอี้ นะครับยกเข่าขึ้น เหยียดยืดผลักดัน ยกตัวตรงๆเหยียดผลัก ยกเหยียดผลักนะครับยกเหยียดเข่าผลักมา ยกเหยียดเข่าอีกครั้งหนึ่งยกเหยียดเปลี่ยนข้างว่าจับเหมือนเดิมทรงตัวยก เหยียดผลักนะครับเวลาผลักเข่าเราไม่งอนะครับดัน ยกเข่าเหยียดเข่าผลักมา ยกเข่าเหยียดเข่าขออีกสองครั้ง
ค่ะ
ยก เหยียด ครั้งสุดท้ายยก เหยียดผลักยอดเยี่ยมมากชกมือหน่อยเยี่ยมมาก
โอ้
การบริหารเข่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุนะครับเนื่องจากว่าการใช้งานนะครับที่ใช้มาต่อเนื่องนะครับน้ำหนักตัวที่อาจจะมากเกินไปในบางช่วงนะครับก็ทำให้ผลพวงในเรื่องของการรับภาระของเข่านั้นมากขึ้นประกอบกันในเรื่องของอายุนะครับพอเพิ่มขึ้นเนี่ยปริมาณของกล้ามเนื้อลดน้อยลงนะครับเพราะงั้นมันก็เลยส่งผลให้เรื่องของการมีปัญหาเรื่องของเข่ามากขึ้นสำหรับเรื่องของเก้าอี้นะครับก็จะช่วยทำให้รู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นสำหรับผู้สูงวัยนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าปลอดภัยขึ้นในบางครั้งเราก็สามารถจะช่วยในเรื่องประคับประคองในเรื่องของท่าการบริหารได้รวมกันอันก็คือในเรื่องของจังหวะนะครับถ้าเราต้องการทำให้หนักขึ้นเราก็สามารถที่จะทำช้างั้นผลการออกกำลังกายก็จะมีความรู้สึกว่ามันหนักขึ้นแล้วทำให้เราต้องออกแรงมากขึ้น
อ่า อย่างนี้นะฮะโอ้โห
โอ้โห คุณเดียวคะ
ครับ
ทราบแล้วล่ะค่ะว่าอยากจะไปเดินป่าจริงๆนะคะ เริ่มฟิตตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอคะเนี่ย
อ้าวอันนี้นะครับสามารถทำได้ที่บ้านนะครับไม่ว่าจะไปเดินป่าหรือว่าไม่เดินป่าก็ทำได้นะครับไม่ว่าคุณจะสูงอายุหรือว่าเป็นเด็กก็ตามนะครับถือว่าเป็นการดูแลเข่าตั้งแต่ตอนนี้เข่าจะได้ไม่เสื่อมแล้วก็แข็งแรงใช้กับเราไปนานๆครับ
ค่ะ
มาฮึบนะฮะ
ออกกำลังกายเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินป่าแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาพูดถึงเสน่ห์ของการเดินป่ากันดีกว่าค่ะ หลายๆคนบอกว่าเสน่ห์ของภูกระดึงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือระหว่างทางค่ะคุณเดียวที่เรานะคะ ได้พบปะกับเพื่อนร่วมทางของเรา หรือแม้แต่เราเนี่ยพบกับคนที่เขากำลังเดินสวนลงมานะคุณเดียวก็จะมีการพูดคุยถามไถ่กัน
ครับ
บางทีอาจจะไม่ต้องรู้จักกันนะ แต่ก็พูดคุยกัน พี่เป็นยังไงคะ อีกไกลไหมคะกว่าจะถึงข้างบนคำตอบคือ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว ยิ้มส่งกำลังใจให้กันนะคะ แต่ว่าแป๊บเดียวของเขากับแป๊บเดียวของเราอาจจะไม่เท่ากัน
ไม่เหมือนกัน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ถือเป็นมิตรภาพระหว่างทางนะคะที่ถึงแม้จะไม่รู้จักกันแค่ส่งรอยยิ้มส่งกำลังใจกันนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นได้แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับหลายคนที่เคยขึ้นภูกระดึงนะครับต่างก็ติดใจอยากจะมาซ้ำรอยนะครับไม่ว่าจะเป็นอีกห้าปีเดี๋ยวมาใหม่อีกสิบปีเดี๋ยวมาใหม่แต่มีผู้สูงวัยอีกหนึ่งท่านนะครับที่ขึ้นภูกระดึงมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบครั้งนั่นก็คือคุณสุรชัยเอื้ออารีครับ
ค่ะ อือหือคุณเดียวคะตูนหูฝาดไปหรือเปล่าคะหนึ่งร้อยสามสิบครั้งเลยเหรอคะ
พูดจริงๆครับคุณตูนครับเพราะว่าคุณสุรชัยนะครับขึ้นภูกระดึงครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับจนตอนนี้อายุ หกสิบห้า ปีแล้วก็ยังขึ้นอยู่ทุกวันนี้นะครับผมโอ้โหนะครับผมก็เริ่มจากการที่คุณสุรชัยนะครับเป็นคนชอบถ่ายภาพอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ขึ้นมาก็ต้องการที่จะมาเก็บบรรยากาศภาพธรรมชาตินะครับที่ภูกระดึงนะครับทุกวันนี้นะครับคุณสุรชัยนะครับก็ขึ้นเป็นประจำนะครับบางปีนะครับคุณสุรชัยนะครับขึ้นถึงสี่ครั้งด้วยกันเลยครับ
ถึงจะขึ้นบ่อยแบบนี้นะคะแต่คุณสุรชัยบอกว่าไม่เคยเบื่อเลยค่ะเพราะว่าทุกๆครั้งที่ขึ้นไปก็จะได้รับความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิมเลยสักครั้งรูปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนะคะก็ไม่เคยเหมือนกันเลยสักรูปเดียวค่ะ
คุณลุงยังบอกอีกนะครับว่าขึ้นภูทุกครั้งสนุกทุกครั้งครับไม่ว่าจะไปคนเดียวหรือว่าจะไปกับกลุ่มเพื่อนนะครับยิ่งไปกับกลุ่มเพื่อนนะครับคุณสุรชัยก็จะเป็นคนคอยนำเพราะว่าขึ้นมาแล้วหลายครั้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพื่อนๆอาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่ว่าคุณสุรชัยก็จะคล่องแคล่วกว่าปกตินั่นเองครับ
จริงๆแล้วการเดินป่าไม่ได้ยากเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมคิดว่าการเดินป่าจะต้องเป็นกิจกรรมของเด็กวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานตูนอยากจะให้เปลี่ยนความคิดนั้นค่ะอย่าให้อะไรมาเป็นอุปสรรคในการทำให้เราไม่ได้ไปเดินป่าหาความสุขหรือว่าหาแรงบันดาลใจเลยนะคะและสำหรับช่วงนี้นะคะตูนอยู่กับไอดอลสูงวัยท่านหนึ่งค่ะที่ตอนนี้นะคะถึงแม้จะอายุหกสิบปีแล้วนะคะแต่กิจกรรมที่ชื่นชอบเนี่ยคือกิจกรรมเดินป่าค่ะและที่สำคัญนะคะไอดอลท่านนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มมาเดินป่าตอนอายุห้าสิบกว่าๆนี้เองค่ะ
ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับตอนนี้พิชิตไปแล้วมากกว่า ยี่สิบ ภูและยังคงเดินป่าต่อไปนะครับอะไรที่ทำให้ท่านนี้หลงไหลในการเดินป่านะครับไปพบกับครูนาชนันสอนวัชรคุณปรีชาชาตินะครับสวัสดีครับครูนาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูนาครับอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราหลงไหลในการเดินป่าครับ
ที่จริงๆแล้วเริ่มจาก การที่ต้องดูแลเด็กนะคะ
ครับ
ค่ะ
ดูแล เพื่อจะขึ้นดอยเป็นกิจกรรมแรกๆที่ไม่เคยเจอเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เอ่อเมื่อปีห้าเมื่อปีห้าห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดที่พะเยาเนี่ยแล้วก็มีกลุ่มสละกลุ่ม เขาตั้งชื่อกลุ่มของเขาว่ากลุ่มรู้เพื่อรักค่ะแล้วก็กลุ่มรู้เพื่อรักก็มา มาเปิดค่ายที่นี่จังหวัดพะเยาแล้วก็ทำหนังสือแจ้งมาที่โรงเรียนทางโรงเรียนก็ประสานมาที่ ด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบแต่พี่ถือว่าโชคดีตอนนั้นน่ะตอนนั้นก็อายุประมาณห้าสิบกว่านั่นแหละค่ะลูกสาวเห็นแม่เตรียมตัวไปค่ายกับเด็กทุกปีทุกปีก็ชวนลูกไปไหมดอยม่อนจองซื้อทริปไปกันอย่างเงี้ยโดยที่ไม่รู้จักใครในนั้นเลยเขาขายทริปผ่านเว็บอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะโอเคลูกสาวไปอันนั้นคือครั้งแรกที่ไปกันเอง
อืม ค่ะ
เริ่มรู้แล้วว่าเราชอบแบบนี้
หลังจากที่รู้แล้วว่าตัวเองหลงใหลการเดินป่าค่ะคุณนา มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะคุณเชื่อว่าอย่างแรกเลยจะต้องมีการออกกำลังกายแน่นอน นอกจากการออกกำลังกายทำให้ตัวเองแข็งแรงเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวอะไรยังไงอีกบ้างไหมคะ
พี่เป็นคนชอบออกกำลังกายเนี่ยมาตลอดนะตั้งแต่เรียนนะวิ่งกระโดดเชือกแล้วก็บอดี้เวท
ค่ะ
ที่ทำอย่างเงี้ยเพื่ออยากจะได้เข้าป่าได้อย่างขึ้นดอยได้อย่างแบบไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยเพราะไปกับน้องๆส่วนใหญ่กลุ่มที่ไปกันตอนเนี้ยพี่เนี่ยจะอายุเกือบจะมากที่สุดละตอนเนี้ยเมื่อก่อนมีคุณพ่ออยู่คนที่อายุมากกว่าแต่ตอนนี้คุณพ่อก็หยุดละอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ครับ
อืม
ตอนนี้ก็มีพี่เนี่ยมากสุดก็เลยทำยังไงไม่ให้ตัวเองเป็นภาระกับน้องๆที่ไปด้วยก็เลยต้องหันมาดูแลร่างกายตัวเองอย่างจริงจังออกกำลังกายจริงจังนอกนั้นก็มีเรื่องอาหารค่ะที่ที่
อ๋อเรื่อง
ครับ
เริ่มมาจริง
อาหารค่ะ
การพักผ่อนการนอนเนี่ยฮะน้ำสี่อย่างเนี่ยที่พี่กำลังดูแลอย่างจริงจัง
ครับผม
อืม
เพื่อให้แข็งแรงแล้วก็
ครับ
สุขภาพ ดีไม่มีปัญหาในระหว่างที่เราต้องไปไปเดิน
แล้วทีนี้
ใช่
ในการเดินป่าแต่ละครั้งเราได้รับอะไรจากการเดินป่าครับครูนาครับ
ใช่ สิ่งที่ได้จากการเดินป่าเหรออันแรกเลยคือไป เราได้เพื่อนนะ
อ่า
ได้เพื่อนทุกวัยในนั้นได้มิตรภาพใหม่ๆได้รู้จักน้องๆที่ชอบแบบเดียวกันใหม่ๆแล้วก็ไม่มีช่องว่างระหว่างวัยในนั้น
มิตรภาพ ค่ะ
นะ เอ่อได้สัมผัสธรรมชาติที่ ไม่ใช่ทุกคนจะขึ้นไปสัมผัสได้บนนั้น
ครับ
การขึ้นไปอยู่ในกลุ่มเมฆในหมอกเมฆบนนู้นเนี่ยมันทำให้ ระหว่างทางที่เราเดินมาที่เราเหนื่อยนะเดินแต่ละครั้งเนี่ยเหนื่อยแต่ถามว่าเหนื่อยแต่มันมีความสุขพอขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบนี้สัมผัสอากาศเย็นๆ
ครับ
ไป แค่มาม่าซองเดียวกับ
ฮะ
ข้างล่างหรือว่ากาแฟแก้วเดียวข้างล่างเนี่ยมันคนละรสชาติกันเลยค่ะอันนั้นคือสิ่งที่เราประทับใจกับธรรมชาติหรือดอกไม้ข้างๆทางซึ่งข้างล่างก็มีแต่ข้างบนมันสวยกว่า
ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นความ
อืม
เป็น
รู้สึกที่เราได้สัมผัสใกล้ชิด
เป็นสิ่งที่เราได้รับ
ค่ะที่ชอบทุกครั้งเลย
ครับผม
และสำหรับอายุที่มากขึ้นค่ะ
ค่ะ
การเดินป่าเนี่ยจะต้องมีการระมัดระวังอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
เรื่องที่ควรระมัดระวังก็คือเรื่องวัยของเราที่มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ความรอบคอบสำคัญตั้งแต่เรื่องการปรับอุปกรณ์ในแต่ละครั้งน้ำหนักไม่ให้มากเกินไปสำหรับวัยเราแล้วก็
ค่ะ
ก็จะมีการปรับอุปกรณ์เน้นแบกเบาเน้นแบกน้อยของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นอย่างเงี้ยเราเราจะเอาแต่ที่จำเป็นไปจริง
อืม
ข้อสงสัยส่วนตัวเลยว่าระหว่างการเดินป่านี่เราแบบเจอเพื่อนที่ไม่รู้จักมาทักทายบ้างไหมอย่างเช่นพวกแบบสัตว์ป่าอะไรเงี้ยสัตว์มีพิษอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบกลางคืนที่นอนอยู่มีแบบเงาตะคุ่มตะคุ่มบ้างไหม
เอ่อเงาตะคุ่มตะคุ่มนี่ไม่มีนะแต่ก่อนเดินป่าเนี่ย ประเพณีหรือธรรมเนียมของพวกเราก็คือเราจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนจะ
อ่า
อ๋อค่ะ
มีน้องเขาเตรียมอย่างเงี้ยไปทุกป่าเลยเราจะต้อง
ทำความเคารพก่อนขอขมาก่อน
เราต้อง มาหรือขออนุญาต
ครับ
เจ้าที่ทุกครั้งค่ะนะคะอันนั้นส่วนสัตว์ป่าก็เจอในในหลายที่นะอย่างเช่นที่
ค่ะ
ล่าสุดปีที่แล้วที่ไปที่ น่านนะคะอันนั้นก็เด่นช้างนอน เขียวหางไหม้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะ
จะเป็นแบบเนี้ยไม่ก็งูเหลือมที่ ที่เด่นช้างนอนเหมือนกันน่าจะเป็นที่เนี้ยซึ่งเราก็ระมัดระวังอยู่แล้วพวกเนี้ยไม่ไปรบกวนเดินไม่ไปทำเสียงเอะอะมะเทิงอะไรแบบเนี้ยเพราะตรงนั้นเป็น
ต่างคนต่างอยู่อยู่แล้ว นะครับ ครับ
ค่ะ
ที่ของเขาเนี้ยค่ะเราแค่เป็นคนสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในนั้น
สุดท้ายนี้ครับคุณนาอยากจะให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่รวมถึงคุณผู้ชมที่สนใจในการเดินป่าครับ
ร่างกายต้องแข็งแรง เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ให้รอบด้านซึ่งเดี๋ยวนี้ความรู้มันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดเลยเปิด YouTube ดูมีคุณหมอหลายคนอย่างเงี้ยที่ก็จะดูแลเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการนอนพักผ่อนและเรื่องการดื่มน้ำ
ค่ะ
ให้มากพออย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องคือในเรื่องของการปรับตัวเองให้อยู่ร่วมสมัยกับยุคปัจจุบันให้ได้ติดตามเรื่องการใช้ โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆหรือแอปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันได้ให้อยู่ในยุคปัจจุบันให้ได้
ครับ
และร่วมสมัยกับเด็กให้ได้ค่ะ
ขอบคุณครับและนี่ก็เป็นแนวคิดดีๆนะครับของคุณอาชนันสอนวัชรกุลปรีชาชาตินะครับและนี่ก็คือไอดอลตัวจริงนะครับในเรื่องการเดินป่านะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับได้แนวคิดที่ดีในการใช้ชีวิตจากคุณอานะครับแล้วก็ยังได้เทคนิคการเดินป่าจากคุณอาด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะตูนเชื่อว่าการเดินป่าคงจะให้ความรู้สึกที่แบบว่าเราไม่สามารถหาได้จากการเดินเที่ยวในเมืองนะคุณเดียวแบบนี้นะคะยิ่งอยากจะเก็บกระเป๋าไปตอนนี้เลยค่ะ
ใช่ ไปภูกระดึงเริ่มต้นเลยนะครับ
ค่ะ
มาถึงช่วง Keep Going เพราะชีวิตต้องไปต่อนะครับยิ่งใกล้ปีใหม่อย่างนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็วางแผนที่จะกลับบ้านนะครับไปกินอาหารที่บ้านนะครับไปกินอาหารฝีมือคุณยายคุณแม่ที่เราติดใจแล้วก็ยังอยู่ในความทรงจำในวัยเด็กนะครับผมเองนะครับก็เตรียมวางแผนกลับบ้านเช่นกันคิดถึงฝีมือคุณยายนะครับไม่ว่าจะเป็นต้มจับฉ่ายนะฮะน้ำพริกหรือว่าผัดผักพวกนี้นะฮะ
ค่ะ เหมือนกันเลยค่ะคุณเดียวคะเชื่อว่าทุกบ้านนะคะก็จะมีอาหารรสชาติที่คุ้นเคยนะที่คุณปู่คุณย่าหรือว่าคุณแม่ของเราทำนะคะเราไปหาที่ไหนเนี่ยมันก็รสชาติไม่ได้แบบนี้ต้องกลับไปกินที่บ้านเท่านั้นนะคะหรือบางทีเนี่ยเวลาเราไปกินข้าวนอกบ้านเราก็ยังจำรสชาติที่บอกว่าคุณปู่คุณย่าหรือว่าคุณแม่พาเราไปกินร้านที่เราเคยไปสมัยเด็กๆนะเพียงแค่คิดขึ้นมานะเราก็นึกถึงรสชาตินั้นได้แล้วอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นร้านใหญ่โตหรือรสชาติอาหารมันอาจจะไม่ได้แบบอร่อยเวอร์วังอะไรนะคะแต่พอเราคิดขึ้นมาเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วนะ
นั่นก็เพราะว่าสังคมไทยนะครับอาหารคือหัวใจเชื่อมใยคนในครอบครัวเข้าด้วยกันนะครับผมหลายๆบ้านนะครับเวลาลูกหลานกลับมาทีนึงนะครับผมก็โอ้โหชวนกันทำกับข้าวนะครับมานั่งกินกันไม่อยากจะออกไปข้างนอกหรอกนะครับก็อยากจะกินอาหารที่เราเคยกินตั้งแต่เด็กๆนะครับสนุกสนานกันเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องราวของอาหารนะคะนอกจากจะสานสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วนะคะบางบ้านถึงกับการมีการส่งต่อสูตรอาหารจากรุ่นสู่รุ่นค่ะแล้วก็สามารถสร้างเป็นอาชีพได้เลยนะคะร้านเด็ดๆหลายๆร้านนะคะก็บอกว่าเป็นสูตรลับคุณปู่สูตรเด็ดคุณย่านะคะที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นเหมือนกับร้านข้าวแห้งปูล้อค่ะที่อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครตลาดหลักห้านี่เองนะคะว่าแต่คุณเดียวเนี่ยรู้จักข้าวแห้งไหมคะ
โอ้โหชอบมาก ข้าวแห้งนะก็เหมือนกับว่าข้าวต้มที่ยังแบบไม่ใส่น้ำซุปอะนะฮะแล้วเขาก็จะปรุงรสแบบใส่กระเทียมใส่พริกไทยอย่างเงี้ยพอเรากินแล้วก็จะเหมือนกับกินข้าวเข้มข้นใช่ไหมพออยากจะแบบกินน้ำหน่อยก็น้ำซุปก็ต้มร้อนๆก็แบบหืม้
อ๋อ โอ นี่แสดงว่าตัวจริงเสียงจริงรู้จักเลยทีเดียวนะคะ
กรอกเข้าไป ชอบชอบชอบครับ
สำหรับข้าวแห้งนะคะก็เรียกว่าเป็นอาหารท้องถิ่นของคนแถวคลองดำเนินสะดวกค่ะซึ่งร้านของปูล้อนะคะก็ขายมาเป็นรุ่นที่สามแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นสูตรของอากงคนจีนแท้ๆเลยนะคะซึ่งสมัยก่อนนะคะก็จะเอาไก่กับเลือดไปรวนให้เค็มค่ะแล้วก็มากินคู่กับข้าวนะคะเป็นการกินแบบง่ายๆแต่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ของชุมชนริมคลองและวิถีชีวิตนั่นเองค่ะแม้ว่าอากงจะจากไปนานแล้วนะคะแต่ก็ได้สืบทอดรสชาติของข้าวแห้งดั้งเดิมให้กับลูกชายและก็หลานๆต่อไป
ร้านปูรอนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ร้านเดียวที่ตลาดหลักห้านะครับใครที่สนใจอยากจะไปชิมรสชาติดีๆอย่างนี้นะครับมาติดตามชมในคลิปของเราต่อจากนี้กันก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อชาวลิต ติสุพรนะครับ ชื่อแป๊ะนะครับ เป็นพ่อค้าขายข้าวแห้งครับผม ข้าวแห้งก็เป็นอาหารพื้นถิ่นของคนคลองดำเนินสะดวกนะครับ มันคล้ายๆกับข้าวราดแกงครับ แต่ว่าข้าวแห้งก็คือเอาข้าวสวยโรยหน้าด้วยผักชีแตงกวากระเทียมเจียว แล้วก็ราดด้วยไก่รวนกระเพาะหมูกระเพราหมู กุ้งทอดหรือเนื้อปลาช่อนแล้วแต่เรา ท็อปปิ้งเนี่ยแล้วแต่จะเป็นปลาหมึกอะไรก็แล้วแต่ครับ
สงสัยว่าทำไมเรียกข้าวแห้ง
จริงๆมันก็เป็นการต่อยอดจากข้าวต้มครับ ซึ่งข้าวต้มเนี่ยมันทานได้ช้าแล้วก็ไม่ค่อยอยู่ท้อง เขาก็เลยทำมาเป็นข้าวสวยราดเหมือนข้าวราดแกงแต่เป็นอาหารของคนจีน ซึ่งสมัยก่อนนะสมัยกงมาจากเมืองจีนนะทำอาชีพขายข้าวแห้งข้าวต้ม แล้วก็เป็นโรงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงหมู แต่ข้าวแห้งเนี่ยก็เป็นของเตี่ย เตี่ยก็ขายในคลองดำเนินสะดวก
เอ่อ
ก็คือพายเรือขายสมัยก่อน
กี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ หกสิบกว่าปี สมัยสมัยเตี่ยเตี่ยหกสิบกว่าปี แต่ถ้าเป็นกงอะเก้าสิบกว่าปี ดั้งเดิมตอนผมเด็กๆเนี่ยมีอยู่ประมาณหกล้านแต่ตอนนี้เหลือร้านเดียวแล้ว แต่ถ้าถัดขึ้นไปดำเนินสะดวกหรือหลักหกก็ยังมีอยู่ แล้วก็จะมีที่สมุทรสงครามแม่กลอง แล้วก็จะมีที่ราชบุรี แต่ถ้าในความรู้สึกผมอ่ะคือดำเนินสะดวกน่าจะเยอะสุดละ น่าจะเป็นเมนหรือจุดกำเนิดของข้าวแห้งมากกว่า ปูล้อเนี่ยคือเตี่ยเตี่ยของผมนะฮะ ก็เป็น เป็นพ่อค้าข้าวแห้งคนหนึ่งซึ่งอยู่ในคลองดำเนินสะดวก ก็คือยุคนึงอ่ะคนในคลองดำเนินสะดวกทั้งคลองแม้กระทั่งเลยไปทาง สมุทรสงครามโซนถัดๆมาที่ติดต่อกับราชบุรีสมุทรสาครนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาสัญจรทางคลองดำเนินสะดวกก็จะรู้จักเตี่ยทุกคนเพราะว่าจะต้องผ่านแล้วก็ต้องแวะกิน คือพ่อค้าอื่นๆนะอาจจะมีไทม์ไลน์ในการขายเช่นกลางวันเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยแต่เตี่ยจะขายตั้งแต่เย็น ถึงค่ำเที่ยงคืนอะไรเงี้ยก็จะเป็น target จะได้กลุ่มลูกค้าสองแบบเลย
ธรรมดากลางวันใครจะกินก็สั่งได้แต่แต่จะพิเศษกลางคืนคือปู่ล้อพ่อเขาเป็นคนขายเอาลงเรือกลางคืนจะขายอยู่ในคลองดำเนินแถวหน้าวัดประสาทติดมาถึงหลักห้าเราใครไปไหนไปดำเนินไปอะไรมาเนี่ยกลับมาทั้งคืนไม่กินข้าวปู่ล้อนี่ถือว่าไปไหนไม่ผ่าน
ในตัวข้าวเนี่ยต้องหุงอะไรพิเศษ
ไม่ครับเป็นข้าวสวยธรรมดาเลยครับที่มันจะเพิ่มรสชาติก็คือไก่รวนไก่รวนมันจะเป็นเมนเลยครับส่วนกะเพราหมูเนี่ยมันมาประมาณปี สองพันห้าร้อย ก็คือประมาณว่าที่บ้านขายอาหารตามสั่งแล้วก็แม่เนี่ยผัดกะเพราให้ลูกค้าเป็นจานนะครับทีนี้กะเพรามันเหลืออยู่ก้นกระทะ
เหลืออย่าบอกว่าเหลือ
แล้ว เหลืออยู่ก้นกระทะแล้วแล้วลูกค้าครับลูกค้าก็จะมีลูกค้าอยู่บางคนที่แบบเอ้ยขอกะเพราเนี่ยใส่รวมไปเลย
ครับผม
แล้วเขารู้สึกว่าพอเขากินเขาทานแล้วเขาชอบ
ครับ ครับ
พอมาทุกครั้งเขาก็จะสั่งเป็นกะเพราผสมอย่างเงี้ยและในกลุ่มของชุดพวกนี้เขาก็จะสั่งเป็นอย่างเงี้ยกะเพรากับไก่ตลอด
โอ
มันก็เลยทำเป็นเมนูกะเพราเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นการต่อยอดมาถึงปัจจุบันนะฮะวิธีทานนะครับก็จะใส่น้ำส้มพริกดองนะครับซึ่งเราก็ดองเป็นเดือนนะฮะกว่าเราจะมาใช้อย่างเงี้ยดองกับเกลือใช่ครับแล้วก็คลุกมันจะต้องคลุกกันให้ทั่วเลยให้มันเข้ากันหมดใช่แล้วก็ทาน
้ นั่นน่ะสิ รวมกันอย่างนี้เลยเหรอ ผมชอบกินกุ้ง
ใส่ใส่หมด
เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนเหมือนกินรวมมิตรกะเพรายังไงไม่รู้แต่รสชาติอร่อย
มันเป็นอะไรที่ลงตัวเนาะ
ใช่ ผมผมว่านะด้วยด้วยกะเพราด้วยความเผ็ดเผ็ดหวานหวานนะยิ่งผมชอบเปรี้ยวหวานมันเค็มนะอร่อยมาก ใส่ถุงกลับบ้านสองห่อครับ
ถ้าเตี่ยดูอยู่ก็คงประมาณว่าข้าวแห้งเป็นมรดกที่เราได้จากบรรพบุรุษของเราเราก็อยากจะสืบสานจะพัฒนาแล้วก็ต่อต่อยอดให้มันอยู่กับเราในรุ่นต่อๆไป
ถ้าอยากกินข้าวแห้งของแท้ ของดำเนินสะดวกอำเภอแพ้วต้องมาที่ร้านปู่ล้อ ตลาดหลักห้า
โอ้โห ดูแล้วเป็นยังไงครับ อยากจะไปเที่ยวแล้วก็อยากจะลองกินดูใช่ไหมครับ อาหารที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของวิถีชีวิตและความรักที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นนั่นเองครับ
ถ้าคุณเดียวหรือว่าคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วอยากจะตามไปชิมนะคะ สามารถตามไปได้เลยค่ะ ที่ตลาดหลักห้าจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ไปถามร้านแถวนั้นนะคะ รับรองว่ารู้จักร้านปูล้อกันทุกคนเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมจริงๆค่ะคุณผู้ชม อร่อยมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะไปเดินเล่นไปซื้อของกับคุณลุงป้าๆแถวนั้นก็ได้เลยค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเรามีดาราสาวสวยใจบุญรักสัตว์อีกหนึ่งท่านนะครับแม้ว่าตอนนี้อายุจะยังไม่ใช่ผู้สูงวัยก็ตามนะครับแต่เธอก็เริ่มเตรียมตัวนะครับในวันที่เธออาจจะแก่ขึ้นในอนาคตนะครับเธอจะเลือกใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในอนาคตได้อย่างไรนั้นไปฟังพร้อมกันเลยครับ
วางแผนชีวิตยังไงนะคะตอนแก่เก๋ก็อยากจะเป็นคนแก่ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีหมายความว่าเก๋ต้องวางแผนทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ เอ่อเงินออมนะคะการซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพนะคะหรือว่าการแม้กระทั่งดูแลสุขภาพตัวเองแต่เนิ่นๆอย่างเงี้ยอันนี้เก๋ก็เตรียมเตรียมการมาพอสมควรเลยค่ะ ก็อยากให้กำลังใจผู้สูงวัยทุกๆคนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นสังขารเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วไม่มีใครหลีกหนีได้ มันก็ตามหลักพระพุทธเจ้าเลยนะคะคือเกิดเกิดแล้วก็ต้องมีแก่แก่แล้วมันไม่สบายก็ต้องมีเจ็บนะคะเจ็บไปป่วยแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้ชีวิตที่เรามีอยู่มีลมหายใจอยู่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดยังไงเก๋ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วกันนะคะอยากให้ผู้สูงวัยทุกคนเนี่ยเป็นผู้สูงวัยที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีสุขภาพที่ดีสุขภาพใจที่ดีที่สำคัญเนี่ยพอเราไม่ป่วยไข้ ก็ไม่นำความทุกข์กายทุกข์ใจให้ตัวเราเองไม่พอนะคะยังไม่ยังไม่ นำความทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยไปสู่คนรอบข้างและคนในครอบครัวเราอีกด้วยค่ะ
สำหรับคุณเก๋ชลดานะคะ อาจจะยังอายุไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าก็มีการวางแผนสำหรับการเกษียณอายุอย่างดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผนทางการเงิน หรือว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนทางสุขภาพนะคะ อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน มาวางแผนชีวิตให้ดี เพื่อที่เราจะได้เกษียณอย่างมีความสุขค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราสองคนตั้งใจนำเสนอกันในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินป่าขึ้นเขานะครับการไปหาของอร่อยที่ตลาดหลักห้านะครับรวมถึงท่ากายบริหารป้องกันอาการเข่าเสื่อมครับ
และสำหรับตอนนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกับรายการสูงวัยวาไรตี้ได้เป็นประจำทางช่อง ALTV หมายเลขสี่ หรือสามารถรับชมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ค่ะ
วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ